สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอว่า
เครื่องบินพลังยางบินได้อย่างไรค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ดิม
Kook Kik เป็นอะไรอยู่
เล่นเครื่องบินพลังยางเล่นด้วยกันไหม
ได้
นี่นะหมุนแบบนี้นะ หมุนแบบให้ยางมันแบบมันหมุนกดเข้าไปตึงๆเลย อะ โยนโยนเจิดหน้าขึ้นนะ
แล้วต้องไปทางไหนทางนี้หรือว่าทางนี้
ไปไปทางนี้เลยโยนไปเลย ดิมรู้ไหมอะว่าเครื่องบินพลังยางเนี่ยมันบินได้ยังไง
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเราไปหาคำตอบกัน
โอเค
ค่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าเครื่องบินบินได้อย่างไรค่ะแรงที่กระทำต่อเครื่องบินนะคะมีทั้งหมดสี่แรงค่ะคือหนึ่งแรงขับคือแรงที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยใช้แรง บิดจากการคลายตัวของหนังยางมาหมุนใบพัดเพื่อสร้างแรงขับให้เครื่องบินค่ะ สองแรงยกเกิดขึ้นโดยความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น ที่พื้นผิวด้านบนของเครื่องบิน เมื่อเปรียบเทียบกับความกดอากาศที่พื้นผิวด้านล่างของปีกเครื่องบินหรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือแรงที่เกิดขึ้นด้านบนของปีกน้อยกว่าแรงที่เกิดขึ้นด้านล่างของปีกค่ะตามกฎของเบอร์นูลี่ค่ะ
สาม แรงฉุดเป็นแรงที่กระทำตรงข้ามกับแรงที่ขับเคลื่อนของเครื่องบินไปข้างหน้า โดยเฉพาะเป็นแรงที่ต่อต้านการขับเคลื่อนของ วัตถุในอากาศ มีทิศทางขนานกับวัตถุที่เคลื่อนที่ แรงฉุดเกิดจากการกระทบของอากาศ การเสียดทานของพื้นผิวของเครื่องบิน สี่ แรงโน้มถ่วงเกิดจากแรงดึงดูดของโลก แรงกดหรือแรงดึง เครื่องบินลงมายังโลก เราถือว่าการกระทำที่จุดศูนย์กลางของแรงหรือ ซี จี ของเครื่องบิน
ต่อไปเป็นประโยชน์ของการนำแรงทั้งสี่นี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คือการที่มนุษย์ได้คิดค้นวิธีการเดินทางที่สะดวกและเร็วขึ้น คือการทำเครื่องบินเพื่อใช้เดินทาง และการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนอกโลก คือการทำจรวดเพื่อส่งมนุษย์และอุปกรณ์ต่างๆไปศึกษาอวกาศค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ